ครับสวัสดีครับนะนะผมนะครับน้าบังเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับหรือในนามที่เขาเรียกกันจานบังครับ
เขตตำแหน่งตำแหน่งก่อนตำแหน่ง
อ่า
เขตที่รับผิดชอบระยะเวลาการทำงาน
เอาทีละทีละอย่างอีก
ครับ
<laughs> เขตเขตใช่ไหมเอาเขตก่อน เขตที่ผมดูแลรับผิดชอบนะครับผมเป็นเซลล์ลุงดอนภาคตะวันออกนะครับนะ พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับร้านค้านะครับนะแล้วก็มีเพจเหยื่อตกปลาลุงดอนออนไลน์ภาคตะวันออกนะครับ เอ่อหน้าที่การงานที่ผมทำอยู่นะครับตำแหน่งที่ดูแลอยู่นะครับหัวงานเรื่องโซเชียลนะครับนะเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับการทำไลฟ์สดแล้วก็การวางแผนงานโซเชียลต่างๆนะครับของนานะเซลล์เหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับที่เราเห็นกันแม้กระทั่งเรื่องกิจกรรมนะครับที่เราเล่นกัน
ระยะเวลาการทำงานครับ
สำหรับจุดเริ่มต้นนะครับที่ผมนะบังนะหรือจานบังนี่นะเรียกกันนะครับเข้ามา หัวพันนะครับอยู่ในบริษัทลุงดอนเขาได้นี่ก็คือ แรกๆเลยนะครับเล่าเท้าความนี้ก่อนผมเข้ามาคือมาช่วยจัดชุดสูตรเหยื่อครับแนะนำเหยื่อลุงดอนนะครับนะและผสมเหยื่อและสอนวิธีเทคนิคการใช้นะนะสำหรับน้ามือใหม่เบื้องต้น ประมาณนี้นะครับส่วนอายุงานเท่าไหร่ก็นะนะ ดูกันมาตลอดนะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันลุงดอนปีนี้ก็จะเข้าปีที่เก้านะครับแต่แรกๆครับผมอาจจะไม่ได้เป็นคนจำหน่ายหรือขายเลยนะ ส่วนตัวเองเข้ามาในรูปแบบนั้นประมาณนี้ครับ จุดเด่นของเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับที่ผมได้เคยนำเสนอไม่ว่าแม้กระทั่ง YouTube นะครับนะหรือการไลฟ์สดนะครับ จุดเด่นของเหยื่อตกปลาแบรนด์นี้นะครับเหยื่อตกปลาลุงดอนที่ผมจัดจำหน่ายอยู่นะครับนะคือหนึ่งนะครับวัตถุดิบที่ดีมาก สองแพ็กเกจที่ดีมาก เป็นรายยากมากและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับจุดเด่นสำคัญเลยที่นะนักตกปลาทั้งมือเก่ามือเซียนนิยมใช้กันก็ วิธีการจัดชุดสูตรเหยื่อมิกเหยื่อได้ครับแต่งเติมตามจินตนาการหรือตามสิ่งที่น้าต้องการหรือจัดชุดของลุงดอนที่ผมได้จัดชุดไว้ก็สามารถหยิบไปใช้หยิบไปเล่นได้คือเอางี้กันนะครับนะนะผมเป็นนักตกปลาเหมือนกัน อะไรที่มันหลากหลายและตอบโจทย์กว่าสร้างเสริมเสริมสร้างจินตนาการเราได้มากกว่า อันแบบนี้นะครับตอบโจทย์ ถ้าเป็นการขายหรือจัดจำหน่ายนะครับยุคแรกๆผมบอกได้เลยว่าโคตรยากนะครับนะ ด้วยอะไรครับนานาทำไมถึงบอกว่าโคตรยากสมัยนี้นานาอาจว่าก็มีขายทั่วไปครับผมก็ใช้คนที่ดูคลิปนี้อยู่ที่ที่ผมพูดอยู่ก็จะพูดว่าเฮ้ยมันก็ไม่เห็นยากนะบางผมก็ซื้อใช้คนใช้กันเต็มไปหมดแต่ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนมันมีความยากลำบากมากครับหนึ่งเหยื่อคำว่าเหยื่อตกปลาลุงดอนเนี่ยไม่มีใครรู้จักถูกไหมครับต้องทำเสนอให้คนรู้จักได้สองเหยื่ออะไรวะแพงชิบหายผมโดนคำนี้มากเลย คนอื่นขายยี่สิบบาทเองทำไมของลุงดอนต้องขายยี่สิบห้าบาทครับนะบัง แต่วันนี้มันเข้ามาปีที่เก้าแล้วมันคือคำตอบว่า ราคากับคุณภาพมันตอบโจทย์ ถุงลามิเนตเป็นลายยากมีการจัดชุดสูตรเหยื่อมีวัตถุดิบที่ดีอย่างที่ชูๆหลักเลยคือแยมโรของเรานะครับนะปังกะทิของเรานะ เอ่อมะขวิดสูตรหนึ่งของเรานี่พวกเรือธงที่ผมบอกนะบางท่านบอกขายถุงละห้าสิบบาทแค่ซื้อมะขวิดสูตรหนึ่งเพราะใส่ปุ๊บปลากินดีมาก ผมรวบสรุปให้แล้วกันครับมันคือวัตถุดิบที่ดีประมาณนั้นครับ การใช้เหยื่อของ ลูกค้าเพเขตผมนะหรือนานา เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยก็ได้ที่เป็น เอฟ ซี ลุงดอนนะผมจะพอมีความรู้อยู่เยอะมากเพราะว่าผมเป็นคนตอบคำถามหรือการแก้ไขปัญหาหรือการ test ส่ง test test เอง test กับนานาเซลนะครับนะแต่ถ้าจำกัดความว่าอ่ะเฉพาะเขตนะบางดูแลภาคตะวันออกเนี่ย เอางี้นะครับนานะเหยื่อตกปลาลุงดอน เอฟ ซี ลุงดอนภาคตะวันออกเนี่ยนิยมใช้ ตัวป่นลุงดอนมากอย่างเช่นปลาเก็ดนะครับยี่สกมะขวิดสูตรหนึ่งมะพร้าวขาวนะครับนะ แล้วก็แยมโรแต่ถามว่าการจัดชุดสูตรเหยื่อนะครับตอบโจทย์ต่อต่อนะนะ ตกปลาภาคผมไหมตอบโจทย์มากครับเพราะว่าอะไรครับพื้นเพ ในมุมงานตกปลานะครับหน้าดินของภาคตะวันออกจะเป็นงานตกปลาตะเพียนนะครับปลานิลนะครับปลายี่สกในอ่างเก็บน้ำธรรมชาติถ้าส่วนมากนะครับก็จะมีบ่อเหมาปะปลายและที่ใช้ที่ตอบโจทย์เลยนะครับคือการจัดชุดสูตรเหยื่อนินจาสองนินจาสี่ยี่สกนรกแตก อะไรประมาณนี้ครับจะตอบโจทย์มากในเขตภาคตะวันออกครับเป็นต้น ถ้าถามเรื่องวงการตกปลาปัจจุบันเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมก็ว่าอีกมุมหนึ่งก็สนุกกว่าสมัยก่อนเพราะว่ามีน้ามือใหม่เข้ามาตกปลากันเยอะแต่อีกมุมหนึ่งก็ถ้าพูดกันหยาบๆก็ทุเรศกว่าสมัยก่อนนะเพราะมันมีความเห็นแก่ตัวเยอะนะครับหรือว่ามีความไม่มีมิตรภาพสูงเหมือนกันนะครับนะเพราะจริงๆแล้วผมเปรียบเทียบตัวผมเองนะสมัยผมคุกคีกับคนรุ่นก่อนที่ผมเรียกน้าๆเขานะครับเขาจะมีความเอ็นดูสูงมากนะครับในนักตกปลารุ่นใหม่เช่นเราตกปลาไม่ได้เขาจะสอนแนะนำนำเสนอบอกเทคนิคต่างๆไม่ว่าชุดสายหน้าหรือเทคนิคการผสมเหยื่อนะครับแต่ยุคสมัยใหม่มันก็เปลี่ยนไปนะครับสื่อโซเชียลมันก็เข้าถึง บางบางที่ก็ดีครับบางที่ก็ไม่เอาใครเลยนะครับผมพูดถึงส่วนรวมนะแต่ถามว่าเด็กเจนใหม่ๆที่ตกขึ้นมามีนะนะไอดอลหลายท่านนะครับหรือไม่ก็หลายค่ายเหยื่อดังๆนะครับพยายามปลูกฝังให้มีมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลามากกว่าเพื่อให้วงการตกปลามันยิ่งยืนยั่งยืนและกว้างขึ้นครับประมาณนี้นะส่วนตัวผมมองงี้นะครับ พูดถึงสินค้าของลุงดอนนะครับสินค้าลุงดอนที่ขายแน่ๆเลยคือเหยื่อสิบห้าตัวนะครับนะ นะเหยื่อลุงดอนนะครับซองละยี่สิบห้าบาท สิบห้าตัวแต่ก็มีแบรนด์นะครับในเครือลุงดอนนะครับแบรนด์ของโมการุนะครับแบรนด์โมการุเนี่ยอยู่ในเครือบริษัทเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับก็จะมีสินค้าออกมานำเสนอจำหน่ายเรื่อยๆอย่างเช่นตอนนี้ที่เราขายกันอยู่ก็คือตาเบ็ดโมการุนะครับส่วนเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นต่อๆไปเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยครับ สำหรับเหยื่อตกปลาลุงดอนน่ะถ้าพูดองค์กว้างนะครับภาพรวมนะครับเราขายเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับมีนะทีมเซลล์นะครับอยู่ทั่วประเทศอยู่ทุกเขตทุกภาคนะครับขายตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปแต่ถ้าวงเล็บกลับมาภาคตะวันออกนะครับก็ส่วนมากร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาแม้กระทั่งร้านนะครับที่อยู่ตามชุมชนแต่มีเหยื่อตกปลาขายก็ยังมีเหยื่อตกปลาลุงดอนจัดจำหน่ายครับแล้วอาจจะมีเพจออนไลน์อย่างเช่นเพจ เอฟ ซี เหยื่อตกปลาลุงดอนภาคตะวันออกนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งเพจของเพจของเขตผมนะครับของภาคผมที่ดูแลและจัดจำหน่ายสิ่งของให้นานาอยู่นะครับสุดท้ายนะครับถ้านานานะครับที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงดอนเข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะครับผมนะครับนบังนะครับในนามตัวแทนอีกหนึ่งคนนะครับของเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับของบริษัทลุงดอนพารวยจำกัดนะครับขอฝากนะครับสินค้านะครับเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับนะเหยื่อตลาดเกรดพรีเมียมนะครับนะสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็สินค้าในเครือลุงดอนเช่นของโมการุนะครับมีทั้งตาเบ็ดนะครับอนาคตมีกิฟลูกหมุนกิฟอย่างเดียวลูกหมุนอย่างเดียวไฮเกรดนะครับและอาจจะมีเหยื่อตัวอื่นขึ้นมาเสริมให้นานาได้ใช้หลากหลายกันมากขึ้นขอฝากด้วยกันครับเหยื่อตลาดเกรดพรีเมียมครับต้องเหยื่อตกปลาลุงดอนเท่านั้น